คนเดียวอยู่ตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังอย่างความอ้างว้างนั่งมองดูแสงลมไหลของดวงตะวันจะลับไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาได้ดูเรื่องนี้กับเพื่อนที่มีที่ดีที่สุดคือหมอนข้างอยู่เงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยที่ทางจะไม่มีหาใคร สักคน เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคนทุกคนดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 ก็เพราะเวลาฉันรับรักจริงมันมาไม่นิ่งเหมือนตอนเธอมันทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย ก็รักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนเลยหาใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาสับก็เดือนนี้คนมันใจดำเลยคบเลยเธอมาคำคำก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียว ใจไหนอะจามาจาดีดาจาจาไหนอะจามาจาดีดาดาวาว ใจไหนอะจาดจาดีดาดาวาวาว ไอ้คนไม่รู้ก็คอยที่ทางจะไม่มีหาใคร สักคนสักคนเข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคน ดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 wow wow ก็เพราะเวลาฉันรับรักจริงมันมาไม่นิ่งเหมือนตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายมันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วยก็รักเองเจ็บเองก็อยู่ยังคงไม่มีแฟนจะหาใครมาทาก็กลัวว่าเขาจะมาสับก็เดือนนี้คนมันใจดำเลยคบเลยเที่ยวมาคำคำก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียวก็เพราะเวลาฉันรับรักจริงมันมาไม่นิ่งเหมือนตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายมันปว ใจจึงบอกใครก็ไม่ช่วยก็รักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนไม่หาใครมาแทนกลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบและเที่ยวแบบคำๆก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียว เพลงนี้ก็ไม่ต้องบอกนะว่าของใครนะของพี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ด ไม่รับงานอีเวนต์ทำแบบ ไอ
คอนเสิร์ตใหญ่นะ
คอนเสิร์ตใหญ่ใหญ่อย่างเดียวเลย คือคือทำเพลงออกมาเนี่ยเพื่อที่จะขายคอนเสิร์ตใช่ป่ะ
อะไรนะฮะ
ทำเพลงออกมาเนี่ยเพื่อที่จะขายคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ครับ
อ่า กลับเข้าสู่ขบวนการเศร้าเหมือนเดิมนะครับ เธอรักฉันน้อยลงใช่ไหม หรือเธอแอบมีใคร หรือเป็นเพราะว่าฉันมันไม่ดี หรือว่าฉันจะทำผิดไป รักเธอจนหมดใจที่มีมากจนเกินกว่าที่เธอต้องการ เรายิ่งฝืนยิ่งทนกันไปยิ่งเสียใจเสียน้ำตา ทรมานและเปลืองเวลาปวดร้าวแทบขาดใจ เธอก็รู้ว่ารักเรามันไกลจะจบเหมือนกับเป็นโรคร้ายในใจ หมดทางเยียวยาให้ขาดหายเราทั้งสองก็เหมือนคนที่ไม่สบายป่วยระยะสุดท้าย รักษายังไงไม่หายต้องตายอยู่ดี ทุกทุกครั้งที่มองสบตา สายตาที่มองฉัน มันไม่ซึ้งไม่เหมือนที่แล้วมา มือสองมือที่เคยจับกัน เหมือนมันมีอะไรกลางกลางไม่อุ่นใจไม่เหมือนที่ผ่านมา เรายิ่งฝืนยิ่งทนกันไปยิ่งเสียใจเสียน้ำตา ทรมานและเปลืองเวลาปวดร้าว เธอเข้าใจ เธอก็รู้ว่ารักเรามันไกลจะจบเหมือนกับเป็นโรคไร้ใจ หมดทางเยียวยาให้ขาดหายเราทั้งสองก็เหมือนคนที่ไม่สบายป่วยระยะสุดท้าย รักษายังไงไม่หายต้องตายอยู่ดี โอ้ เธอก็รู้ว่ารักเรามันไกลจะจบเหมือนกับเป็นโรคไร้ใจ หมดทางเยียวยาให้ขาดหายเราทั้งสองก็เหมือนคนที่ไม่สบายป่วยระยะสุดท้าย รักษายังไงไม่หายต้องตายอยู่ดี ต้องแยกกันไปต้องพรากกันไปอยู่ดี โอ้มือกีตาร์นายนี่เจ๋งมากเลย
ผมเอาเอา
เออนักร้องร้องคีย์หนึ่งมือกีตาร์เล่นอีกคีย์หนึ่งโอ้โหเจ๋งจริง
ผมวัดใจกับคุณไง
โอ้โห วัดใจกับผมเลยว่าคุณเล่นผิด
แล้วคุณ
ครับคุณยอมรับเองเหรอว่าคุณเล่นผิดครับ ซึ้งๆนะคนเรามีผิดพลาดกันได้ นะ เดี๋ยวไปฟังงานเพลงอีกหนึ่งเพลงซึ้งๆต่อแล้วกันนะ สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนึงแล้วกันนะฮะอยู่กับเรา Baby Mine นะครับผม ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในวันนี้ฉันไม่มีใคร ไม่มีเธอที่เข้าใจตั้งแต่วันที่เธอไป จากฉัน ต้องทนฝืนกับความเดียวดาย ไม่มีใครสักคนข้างกายไม่มี อีกแล้วช่วงเวลาที่เลยผ่าน จากไป ช้าๆฉันยังคงต้องยืนลำพัง อย่างนี้ ต่อไป ไม่มีเธอก็ไม่มีใครจากนี้ยังคงต้องเดินต่อไป ใช่ไหม ยังไม่รู้ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไร ฉันยังคงต้องยืนอยู่บนความเดียวดายและช้ำใจอีกนานสักเท่าไหร อยู่อย่างคนที่ไม่มีใจ ตั้งแต่เธอบอกลาฉันไป ยังไม่รู้ต้องทำไงยังไม่รู้ก็แม้เวลาได้เลยผ่าน จากไป ช้าๆฉันยังคงต้องยืนลำพัง อย่างนี้ต่อไป เมื่อไม่เธอก็ไม่มีใครจากนี้ยังคงต้องเดินต่อไป ใช่ไหม ยังไม่รู้ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไร ฉันยังคงต้องยืนอยู่บนความเดียวดายและช้ำใจอีกนานสักเท่าไหร ส่วนตัวเธอ ไม่เหลือความทรงจำดีๆในตอนนี้เธอไม่เหลือเลยใช่ไหม ฉันเข้าใจ ดี ไม่เป็นไรฉันเพียงแค่ขอให้เธอเก็บเอาไว้ ก็แม้เวลาได้เลยผ่าน จากไป ช้าๆแต่มันก็ยังคงเหมือนเดิมยังไม่รู้ ไม่รู้ต้องทนอีกนา นเท่าไร ฉันยังคงต้องยืนอยู่กับความเดียวดายและช้ำใจ อีกนานสักเท่าไร ก็ส่วนตัวเธอ ไม่เหลือความทรงจำดีๆในตอนนี้เธอไม่เหลือเลยใช่ไหม ฉันเข้าใจ ดี ไม่เป็นไรฉันเพียงแค่ขอให้เธอเก็บเอาไว้ เขาบอกว่าเดี๋ยวให้เราเบรกกันก่อนสักสิบนาทีฮะ เดี๋ยวมาอยู่กับพวกเราแล้วกันนะในช่วงที่สองเนาะวันนี้ก็ส่งท้ายกันกับบทงานเพลง ยังไม่รู้เมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปนะเป็นบทงานกันเพลงของ Better Weather นะครับผม Better Weather ชื่อเพลงว่ายังไม่รู้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งบทงานเพลงเพราะๆซึ้งๆนะฮะเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราวง Baby Mine ในช่วงหน้าครับผมอย่าเพิ่งไปไหนแล้วกันนะช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก็บนเวทีกลางของเรานะครับ เป็นการแสดงช่วงนี้เป็นการแสดงของศิลปินวง Baby Mine นะครับน้องๆเยาวชนคนเก่ง นะครับ วันนี้มาโชว์ บทเพลงเพราะๆให้แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ได้รับฟัง สร้างบรรยากาศอัน
เป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอ จะเป็นเหมือน เก่า สุดท้ายนั้นคงเป็นดังนิทรา สุดท้ายฉันคงเป็นแค่คนเก่า ก็ดอกไม้นั้นที่มีเธอให้เขา แต่ดอกไม้นั้นของเราใช่ไหม อา แบนเพียงคำพูดลมลมลางลางเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า คงจะจริงเมื่อเรื่องของบ้านเราอยู่กันนานก็คงคืนไม่เคยคิดว่าเรื่องของนั้นมันจะเกิดกับฉัน อา เป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนก่อน ตลอดไป เหมือนก่อน แต่ฉันมีเพียง มีเพียงหยดน้ำตาที่มันได้ไหลออกมา ให้มันคงเป็นเพราะเธอทำฉันเจ็บ มีเพียงหยดน้ำตาที่มันไม่มีแม้ค่า ที่เจ็บข้างในลึกๆฉันปานจะขาดใจ อ่ะเปิดตัวกับ เพลงแรกในช่วงที่สองนะกับพวกเรา Baby Mine เพลงไหนว่าจะไม่หลอกกันนะฮะเป็นบทงานเพลงเก่าๆของวง Silly Fools ซึ่งซึ้งอีกหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน E-SAN ASEAN Trade Fair 2011 วันนี้นะครับผมวันนี้จัดเป็นวันที่สามแล้วงานก็จะยาวจะไปถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเลยทีเดียวนะครับผมมีเวลาอีกหลายวันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเดินนะครับผมอ่า และใครที่มาเดินแล้วก็อย่าลืมไปบอกคนที่เขายังไม่ได้มาด้วยนะเพราะว่างานนี้ สำหรับเป็นสวรรค์วิมานของคนที่ว่าชอบกินเลยก็ว่าได้นะ ต้องว่าอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามีแต่ของอร่อยๆแล้วราคาเป็นกันเองมากนะฮะ และที่สำคัญละเยอะ มีให้เลือก
วันนี้เห็นช้างแล้วนะครับ
เห็นช้าง เห็นอะไรเห็นอะไรช้างน้อยได้
ช้างน้อยนะครับ
ช้างน้อยด้วยนะไม่ได้เห็นหน้ากระจกแล้วเนาะวันนี้ได้เห็นตัวเป็นๆเลยช้างน้อย
วันก่อนเห็นช้างใหญ่
อะไรนะ
วันก่อนเห็นช้างใหญ่
เมื่อก่อนเห็นช้างใหญ่ เดี๋ยวนี้เป็นช้างน้อยแล้ว
วันนี้เห็นช้างน้อย
ไม่เห็นช้างน้อยช้างน้อยรอวันเป็นช้างใหญ่ คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมันลาตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอเอาคำว่ารักทุกค คำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ จะมีความหมายและคุณค่า จะขอเอามามอบไว้เธอผู้เดียว ข้ามฟ้าและคุณเขา ข้ามแม่น้ำและท้องทะเลกว้างใหญ่ ฉันจะไปหาเธอ จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ จะมีความหมายและคุณค่า จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว คงจะมีรักจริงรออยู่ ที่ดินแดนใดสักแห่ง